เบาได้เบาลูกเบาได้เบา ไปแล้วเหรอวาย วายวายแม่ก็ถ่ายไม่ทันวายวาย พี่เกอร์พี่เก้นมาเข้าบ้านไปแล้วเหรอคะ นั่นไงชิเก้น ไทเกอร์ นี่มาเข้ามาเล่นกับน้องมา เร็ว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  โอ้ยดูน้องดิดูน้องไทเกอร์ ไป อ่ะเก้นมาเปล่า ไอ้เก้นมันไม่เข้ามา อย่ากระโดดเยอะนะลูกนะ นี่อยากจะเข้าหาพี่เก้นจะห่วงพี่เก้นด้วย ว้ายอุ้ย
เงิน
พาเพลินเบาๆ พาเพลิน ตีลังกาแล้วนะเมื่อกี้เนี้ยพี่เขาไม่ไหวแล้ว
เกน
ชิเก้นมาเปล่า ชิเก้นมาเปล่าลูกเข้ามาเปล่า ฮะชิเก้น เกอร์จะกลับบ้านแล้ว เกอร์ไม่ไหวแล้ว ให้เข้าไปให้ป๋าช่วยแล้วอ่ะ พอ อ่ะเข้ามาเปล่า มาเก้นมาเข้ามาหาน้องมา แล้วชิเก้น ชิเก้นมา อ่ะเร็วมาเร็วไป ชิเก้นไปแล้ว เข้ามาเปล่ามา เข้ามาเร็วเร็วเร็ว อยากจะเล่นกันเองสองคนพี่น้องเขานู่นน่ะ ไปแล้ว ลงน้ำแน่นอน มา แขกเยอะไว้วันนี้ ใครมา โดนล่ามอ่ะทำไงอ่ะ พาเพลินเอาอะไร เนี่ย ออกไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ มาตามมา ดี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 โอ้โหห้าวอะไรขนาดนั้น เอาชามมาให้แม่เอาชามมา เร็วๆเอาชามมาให้แม่ เออ เอาวางลง วางลง วางดีๆสิเอามาหยิบวางมาหยิบชามวางดีๆเอาชามวางดีๆนั่งลงรอนั่งลงรอนะรอก่อนนะ รอ <laughs> โอ้ย
ทำไมไม่พอจะเอาขนาดไหนทั้งวันเลยเหรอ หนูจะเล่นกับลุงรันทั้งวันเลยเหรอ
เออไม่มี
อยู่กับลุงรันเลย
โอ้ ยตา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 ย
เอาโอ้โห คิดถึงมากมั้งเนี่ย เกินละมั้งเกินละมั้ง ไปลุงรันพอแล้วไปขายของแล้ว
เออลุงไปขายของกันลูกเออ กอดคอตั้งแต่เล็กจนโต
<laughs>